หลังแรกหลังแรก มีตัวเขาไหม อู้ โอ้โห หลังที่สองยังมีตัวไหม อู้ ไม่เจ้าเอ้ย แน่นตุ่มเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย ตุ่มห้าหลัง อือปลาไหลวะ สามวันสามคืน รู้เรื่องเออ อ่ะนี่ครับ สรุปผลงานตุ่มห้าหลังครับ มาหาดักปลาไหลครับวันนี้ เหยื่อหอยเชอรี่ ตุ่มมาห้าหลังครับ ใส่ไว้แล้วหลังหนึ่ง มันจะใส่ไว้จักสองคืนครับ สองคืน มาลุ้นกันครับมันจะมีแต่มีตัวเข่าหลายไหม ทิ้งไว้สองคืนเลย ไป เดี๋ยวสองคืนเจอกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็เช้าวันพฤหัสบดีครับ ก็ มายามปลาไหลครับ ที่แรกว่าจะใส่ไว้สองคืน ผิดแผนครับ ใส่ไว้ตั้งแต่เช้าวันจันทร์ครับ วันนี้ก็วันพฤหัสเช้าวันพฤหัส สรุปแล้วสามคืนสามวันครับ เดี๋ยวมาลุ้น ว่าจะมีตัวเข่าไหม เพราะว่าไม่มีเวลามายามครับ เข้างาน อ่าสองโมงเช้าออกห้าโมงเย็นครับ จะมายามมันก็ค่ำก่อน ตอนนี้ก็มายามแต่เช้าครับเราเข้างานสองโมงเช้า นะครับไป จะลอง มายกดูหลังเลกครับ มีตัวเขาไหม ไปมาดูหลังแรกครับ อากาศก็เชิงหนาวๆแล้ววันนี้ เนี่ยหลังแรกตรงนี้แหละ ไปเราลองยกดูครับมีตัวเขาไหม หลังแรกหลังแรก มีตัวเขาไหม อู้ โอ้โห อย่างงี้เลยพี่น้อง สองแต้มใหญ่ๆเลย ดูมาดู มาดูมาดู สองแต้มใหญ่ๆเลย ดูวะ เอ้ย มาเร็วมาเร็วใส่งามๆเลย ใส่ใหญ่เลยแหละนี่ไม่งามดอกนี่ วะ ไป ไปรุ่นต่อหลังต่อไปครับ ใส่ไปห้าหลังแหละ หลังที่สองหลังที่สอง หลังที่สองยังมีตัวไหม อู้ ไม่เจ้าเอ้ย แน่นตุ่มเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย ตัว ตักตัวเข้าไปนี่ สี่ตัว โอ้ยนี่จะออก โอ้ย หลังนี่สี่ตัวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูมาดูดู โคตรหมานอะหลังนี่ ดูเด้อดู เต็มตุ่มเปี้ย สี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ว้า เอ้ย แม่ ตัวเอ้ย สองวันจริงเว้ยตัว มีตัวใหญ่ๆด้วยนะ สี่เต็มหลังนี่หลังที่สอง ไป ไปสามหลังครับไปชมต่อ ดูหลังที่สาม ตรวจตรวจนะหลังที่สาม โอ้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  โอ้ หลังที่สามก็มีพี่น้อง โอ้ นี่ หลังที่สาม สองแต้ม งามๆเลย โอ้ย สุดยอดแบบนี้ ดีมากดีมากไปชมต่อครับ มา มาลุ้นหลังที่สี่ หลังที่สี่ เป็นยังไงมีตัวไหม โอ้ หลังที่สี่ก็ไม่พลาด ไหน ใส่สวยนี่ครับ ใส่สวยใส่สวยหลังที่สี่ก็ ดีมาก ไป ไปลุ้นหลังสุดท้ายครับหลังที่ห้า โอ้ มันหมาน มาดูหลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หลังนี้เป็นหลังยาวครับหลังนี้ หลังยาวนี่ใส่ทีไรไม่เคยเข่าเลยไม่หมานเลย มาดูวันนี้ที่ เข่าไหม โอ้ อ่ะ สวดสวดไหม โอ้มี มีมาหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยว หลังยาวหลังยาว นี่ครับ ใส่สวยอยู่ โอ้ย เขาถูกหลังเลย ดีมากแบบนี้ ไป เดี๋ยวไปเทสรุปผลงานครับ มาเดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ ตุ่มห้าหลัง ดูมาดู หลังนี่ เขาหนึ่งแต้มครับ โอ้ ใส่ใหญ่อยู่ หลังนี่สองแต้มใหญ่ๆครับ โอ้ หลังนี่สองแต้มครับ ดีมาก หลังนี้หลังยาวแต้มเดียวครับ หลังนี่ทีเด็ดเลยพี่น้อง สี่แต้มใหญ่ๆอ่ะนี่หลังนี่ หยัดกันแน่นเปี้ยด้วยโอ้ เขาถูกหลังน่ะ โอ้สองหลังนี่ โอ้ ว้าพี่น้อง สองโลกัวเลยนี่ โอ้ดีมากเลยแบบนี้ อย่างหมานเลย นี่มาดูมาดู ตุ่มห้าหลัง อือปลาไหลวะ สามวันสามคืน รู้เรื่องเออ โถ ประมาณสองโล สองโลกว่านู่นนะครับนี่นักเปี้ยน่ะอือ นี่ตัวใหญ่ๆวะ ขักจริงๆเว้ย อ่ะ คลิปนี้ก็หมานครับใส่ตุ่มปลาไหลห้าหลัง สามวันสามวันสามคืนนะครับใส่ไว้แต่วันจันทร์น่ะ วันนี้ก็วันพฤหัสครับยาม หมานครับเออ สะออน ก็เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานต่อแล้วครับตอนนี้ก็ หกโมง หกโมงครึ่งแล้ว แปดโมงก็ต้องเข้างานแล้วครับ เอา เดี๋ยวคลิปหน้ามีเวลามาดักจะมาดักให้ดูใหม่ครับ หมายลับครับหมายลับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ดีมาก อ่ะนี่ครับ สรุปผลงานตุ่มห้าหลังครับ สองกิโลครึ่งครับผม ดีมาก